สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ถามแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเข้ามาเนาะก็ ผมถามพี่ๆหลายท่านแล้วในกลุ่มด้วยนะครับก็คือวันนี้เขาไม่ออกผลนะครับออกผลอีกทีคือวันที่สิบเก้านะครับพี่ๆสิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษพี่ๆจริงๆผมก็อยากลงแนวทางนะครับแต่ว่า บางทีผมลงไปแล้วถ้าเกิดแนวทางเลื่อนเนี่ยผมเสียดายนะครับเนาะก็ ถ้าเกิดแนวทางออกผลก็ต้องขอโทษพี่ๆนะครับผมเนาะเดี๋ยววันที่สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมจะลงให้พี่ๆได้รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผม ส่วนแนวทางลาวสามัคคีวันนี้นะครับคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับผมที่ผมได้เนาะ ผมได้ สาม แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขเจ็ด สามศูนย์ สามแปด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่สาม เจ็ดศูนย์นะครับผม อันนี้คือลาวสามัคคีนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับพี่ๆสมาชิกเนาะท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะ หากำลังหาบ้านเนาะกำลังหาบ้านเสี่ยงโชคใหม่นะครับหรือว่าสนใจ เข้ากลุ่มแนวทางนะครับพี่ๆก็ พรุ่งนี้นะครับผมมีบ้านแนะนำเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปเป็นทางการนะครับก็รอติดตามรับชมเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมยังจะไม่บอกเนาะนะครับพรุ่งนี้ก็รอติดตามรับชมนะครับพี่ๆก็ท่านใดเนาะมีบ้านเก่าอยู่แล้ว ดวงไม่เฮงไม่ปังนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆก็อาจจะดวงเฮงดวงปังนะครับผม ตัวเน้นผมให้ไปที่เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดเก้า สามศูนย์นะครับผม อันนี้คือลาวสามัคคี ส่วนนะครับหวยลาว หวยลาวสามัคคี vip นะครับผมได้ ศูนย์แล้วก็สี่นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับผม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สามตัวให้ไปที่สี่ศูนย์หกนะครับ ตัวเน้นให้ไปที่ศูนย์หก สี่สาม สี่ห้านะครับผม ประมาณนี้นะครับ อะไร ส่วนหวยลาว vip นะครับ ผมให้สองกับแปดนะครับพี่พี่ สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับผม สองสี่ สองหก สองเก้า แปดสาม แปดหก แปดเก้านะครับสามตัวให้ไปที่สองแปดเก้านะครับ ก็วันนี้แนวทางหวยฮานอยผมก็ลงช้านะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยเนาะ แล้วแนวทางก็มาด้วยนะครับพี่ๆมา ในรูดหกนะครับเนาะก็หกห้าแล้วก็หกหก นะครับแล้วก็ในรอบปกติก็เข้าไปที่เจ็ดหกนะครับผมเนาะ มาในตัวเน้นด้วยนะครับผม ในรอบปกติน่าพี่ๆน่าจะทันนะครับเนาะ แต่รอบพิเศษนี้ไม่น่าจะทันนะครับ ตัวเน้น นะครับผมให้ไปที่ แปดเก้า แปดหก สองสี่นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเราสลับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็หวยลาว vip นะครับถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับมีโชคกันทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มีหุ้นดาวโจนส์รอบปกติด้วยนะครับท่านใดที่เราติดตามนะครับเดี๋ยวจะรีบลงคิดคำนวณแล้วก็ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ